สวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ มีเวลาเราก็ไปตามเก็บนะคะ ซีรีส์จีนบางเรื่องที่เราเคยเริ่มต้นเคยดูแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตามต่อ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีในช่วงของวันธรรมดานะคะ เพราะว่าต้องไปทำงานกลับมาก็โอ้โหดูได้เรื่องหนึ่งหลายๆตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ จบแล้วสำหรับ Fantastic Doctors นะคะสำหรับเรื่องนี้ที่คุณจางว่านอี้เป็นตัวเด่นของเรื่องนะคะ เป็นพระเอกสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ หวานว่าเป็นแนวที่สร้างแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงชีวิตนะคะของของคุณหมอนะคะ ในอีกแง่มุมหนึ่งในตัวละครที่แบบเรื่องนี้นะคะ จะมีทั้งในเรื่องของการรักษาพยาบาล แล้วก็มีในเรื่องของการบริหารนะคะ หน่วยงานที่เป็นการให้บริการด้านสุขภาพของของประเทศจีนด้วยเหมือนกับเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงการดำเนินงานค่ะ ในจุดที่เป็นจุดจบนะคะ พระเอกของพวกเราอย่างจางว่านอี้เนี่ยก็ได้รับตำแหน่งนะคะ ประธานด้วย เพราะว่าท่านดอกเตอร์หวังนั้นก็ถึงคราวที่ต้องลาออกแล้วนะคะสำหรับตัวของคุณจางว่านอี้นะคะ รับบทเป็นตัวละครเฉินฮุยนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาอย่าลืมไปตามเก็บกันนะคะสำหรับ Fantastic Doctor ค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีเนื้อหาดีๆนะคะ เป็นละครในแนวสาระค่ะ คุณหมอหวังนะคะทำงานในภาควิชาแบบศัลยแพทย์ค่ะ โรงพยาบาลไอ้ผู้อิ่นเนี่ยแหละมาเป็นเวลาถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ซึ่งเขานั้นมี ลูกศิษย์ลูกหามากมาย แล้วก็มีคนที่ให้ความเคารพนะคะ คือมีเครดิตเยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ ก็คือใครก็ตามอะค่ะ ที่ทำอาชีพหมอเนาะ เราจะได้เห็นแล้วว่าเขาทำงานหนักสุดๆเลยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ เมื่อต้อง เมื่อต้องถึงคราวเลือกรองหัวหน้าขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วคุณหมอหวังเขาก็ยังมีความรู้สึกแบบเอ่อรู้สึกเสียใจอะที่ที่เขาเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้ทำในสิ่งที่ที่เขานั้นปรารถนาจริงๆนะคะ สาเหตุที่ไม่ได้แบบรับเลือกมาก็เพราะว่ามีคนไปรายงานว่าเอ่อท่านนายแพทย์หวังนะคะ เป็นผู้ที่รับซองอั่งเปามาจากคนไข้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าผิดกฎระเบียบของทางองค์กรนะคะ ของทางโรงพยาบาลด้วยแหละ แม้ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ จะมีการตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงนะ ไม่ได้มีการรับจุดที่เป็นอั่งเปาเป็นความเข้าใจผิดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าจากการสอบสวนของคณะกรรมการของแผนกศัลยกรรมหัวใจเนี่ย ซึ่งก็ทำให้คือณจุดนี้นะคะ นายแพทย์หวังนั้นดื่มไป ดื่มเอ่อยังไงดีกลูโคสไปหลายขวดนะคะก็ทำให้ใช้สิ่งนี้เป็นเป็นจุดที่ที่เขานั้นมีความด่างพร้อยไปแล้วทั้งๆที่ที่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้คนที่ดูละครเรื่องนี้มีความรู้สึกโอเคเสียใจกับเขาไปด้วยนะคะแต่ว่าถามว่ามันมีเกิดขึ้นเยอะไหมในสังคมปัจจุบันนะคะเยอะมากมายค่ะแบบนี้คือความเข้าใจผิดคือสิ่งที่เราเห็นกับรายละเอียดของความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ตรงกันนะคะมันอาจจะไม่ใช่ความจริงเหมือนในกรณีที่เป็นข่าวออกโหนกระแสอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะที่เป็นเรื่องราวของคุณครูนะคะที่ที่โรงเอ่อที่โรงเรียนบนดอยแห่งหนึ่งที่มีการเซ็นนะคะเซ็นเอ่อรับสิ่งของซึ่งสิ่งของนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับเงินเนาะที่ส่งมาให้เป็นค่าอาหารกลางวันนะคะของเหล่าบรรดาเด็กๆนักเรียนอะไรแบบนี้เนี่ยอย่างนั้นแหละค่ะก็คือมันมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นซึ่งก็ต้องไป ส่วนที่เป็นกฎก็คือกฎก็ต้องไปพิสูจน์กันนะคะว่าจะถูกหรือเปล่าส่วน จุดที่เป็นรายละเอียดเนื้อหาจริงๆนะคะก็คือเออด้วยความไว้ใจบ้างด้วยความที่เออเขาไม่เคยเห็นตัวเงินแต่เห็นแค่ของไงเขาก็เช็คแค่ของสิเขาจะรู้ได้ไงว่าซื้อมาเท่าไหร่อะไรยังไงแต่เขาก็เซ็นไปอะไรแบบนี้นะคะกลับมาที่ละครเรื่องนี้ค่ะซึ่งตัวละครนะคะที่เกี่ยวข้องกับดอกเตอร์หวังที่เออคุณหมอหวังอ่ะก็คือวนเวียนอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไปชินนะคะก็ยังไปพูดจานะคะกับทางคณะกรรมการรวมทั้งบุคคลที่อยู่แวดล้อมของเขาว่าท่านหมอหวังเนี่ยนะช่วยชีวิตผู้ป่วยเนี่ยมามากเลยแต่ว่าก็อย่างว่าแหละด้วยการทำงานหนักมานานนะคะร่างกายก็ก็เหมือนกับว่าเขามีปัญหาที่จะต้องดื่มนะคะดื่มไอ้กลูโคสเนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เขานั้นก็ทำการผ่าตัดใหญ่นะคะหลายๆครั้งในแต่ละวันด้วยค่ะแล้วก็มีความยุ่งมากนะคะซึ่งจริงๆแล้วการเป็นหมออย่างคุณหมอหวังเนี่ยถือว่าทำงานเหนื่อยมากๆเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่เราเห็นว่าเขานั้นทุ่มเทขนาดนี้ทำงานหนักขนาดนี้นะคะเขาก็ยังถูกตัดสินจากผู้ที่เป็นผู้ที่มีอำนาจอยู่สูงกว่าเขาอะไรแบบนี้ให้ต้องได้รับ โทษมันถึงแม้ว่าจะเป็นโทษที่ไม่ได้จำคุกแต่มันเป็นโทษเหมือนกับว่าตัดโบนัสสิ้นปีโดนหักไปนะคะโดนหักไป เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ทำให้ให้มีความด่างพร้อยอ่ะเอาง่ายๆนะคะแล้วก็เขาไม่ได้ผิดจริงอ่ะคือเขามีความรู้สึกว่าเขาทำงานหนักขนาดนี้ยังจะมาเข้าใจเขาผิดอีกนะคะคุณหมอหวังก็มีความมีความใช้คำว่าโกรธละกันนะคะแม้กระทั่งนะคะเขาทุ่มเทเนี่ยคือทุ่มเททำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วคุณแม่ของท่านคุณหมอหวังก็ป่วยหนักนะคะแล้วก็มาเข้ารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาการก็วิกฤตวิกฤตขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งคนที่ดูแลคุณแม่ของคุณหมอหวังก็คือพระเอกของพวกเราค่ะคุณจางว่านอี้ที่รับบทเป็นเฉินหุยนะคะเฉินหุยนี่จะมีความเป็นอัจฉริยะนะคะเป็น เอ่อในตอนที่เขาเรียนก็จะมีความแบบอย่างเรียกว่าไงเป็นเด็กพิเศษมาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็เป็นคนเก่งมากๆนะคะ genius ค่ะก็วางแผนในการรักษาที่เหมาะสมนะคะให้กับคุณแม่ของคุณหมอหวังอีกทีหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังคงเป็นภาระใหญ่สำหรับคุณหมอหวังอยู่ดีเพราะว่าแม่คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของจิตใจเนาะเป็นห่วงแม่แล้วก็เป็นเรื่องราวของแม่ก็อยู่เป็นคนไข้ในภาวะวิกฤตอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วคุณหมอหวังก็ยังมีลูกของตัวเองอีกสองคนที่จะต้องเลี้ยงดูนะคะโอ้โหชีวิตชีวิตหมอนี่ไม่ได้ง่ายเลยนะคะดังนั้นในท้ายที่สุดแล้วค่ะคุณหมอหวังผู้ทุ่มเทกับหน้าที่การงานมาโดยตลอดนะคะก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วก็ต้องลาออกจากงานที่เขาทำแล้วก็เขารักเนี่ยแหละค่ะเขานั้นเปลี่ยนงานนะคะเป็นหัวหน้าโรงพยาบาลเนื่องจากเงินเดือนที่อีกฝ่ายเสนอให้นั้นมันก็มันก็สูงมากนะคะซึ่งสามารถแก้ปัญหาความกังวลของเขาได้อย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เพื่อเป็นการอำลาค่ะคุณหมอหวังนะคะก็ได้มีการจัดนะคะทำหม้อไฟกันที่บ้านของตัวละครหลิวเจิ้นเหวยค่ะซึ่งฉากนี้หวานชอบมากๆเลยนะมันเป็นฉากที่อบอุ่นใจมากนะคะเพราะว่าคนที่ทำงานมาด้วยกันแล้วก็เราก็เห็นอยู่นะคะว่ามีความทุ่มเทขนาดไหนเนี่ยเขากำลังจะไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นงานเลี้ยงนะคะถึงแม้ว่าจะจัดขึ้นที่บ้านเป็นการทำหม้อไฟกันแบบนี้แต่ว่าคำพูดนะคะที่ทุกคนพูดออกมาถึงความรู้สึกนะคะที่มีต่อคุณหมอหวังรวมทั้งฟังคุณหมอหวังพูดด้วยนะคะโอ้โห น้ำตาไหลค่ะมาค่ะน้ำตาแตกเลยนะคะแล้วอาชีพหมอนะคะปกติแล้วพวกเราก็จะเข้าใจว่าโอ้โหงานก็เยอะเงินก็ได้แยะนะคะแต่ว่าท่านคุณหมอหวังเนี่ยเป็นคนที่มีความขี้เหนียวมาโดยตลอดเลยเอ๊ะใช้คำว่าขี้เหนียวใช้คำว่าประหยัดแล้วกันค่ะเขาเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาใช้เงินเอาง่ายๆนะคะ <laughs> เขาไม่ค่อยเป็นคนมีเวลาใช้เงินค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่เขาใช้นะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรดีเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจอะไรแบบนี้เขาก็ไม่เคยที่จะมาประหยัดกับเรื่องแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องในตอนสุดท้ายนี้เราก็จะได้เห็นว่าโอเคคุณหมอหวังนะคะเขาก็มีจิตใจเนาะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงคนอื่นๆเนาะมีการมีการแบบว่ามีของขวัญนะคะมอบให้กับทุกคนแล้วก็ทุกๆคนก็มีความประทับใจกับคุณหมอหวังแล้วก็มอบนะคะคำพูดดีๆแล้วก็ความนับถือรวมทั้งบางท่านก็มีของขวัญให้ด้วยนะคะทีนี้ค่ะ ด้วยความเป็นหมอนะคะมันมีพีคเข้ามาอีกคือในจุดที่พวกเขาทุกคนก็กำลังมีความอบอุ่นใจกันในงานเลี้ยงอะไรแบบนี้แต่ก็มีสัญญาณปิ๊บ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 มานะคะมีเคสคนไข้ฉุกเฉินมาค่ะซึ่งทางด้านคุณหมอหวังนั้นก็ยังเลือกนะคะที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปช่วยเคสนี้นะคะซึ่งเคสนี้ก็คือเอ่อคุณ คนป่วยนะคะที่ชื่อว่าหยวนเย่นั่นเองค่ะก็ทำการผ่าตัดนะคะก็สำเร็จไปแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเออผ่านคนไข้ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตไปแล้วก็ได้ชีวิตกลับคืนมานะคะณจุดนี้นะคะเฉินหุยของพวกเราก็ก็ได้รับประสบการณ์นะคะจากทางด้านคุณหมอหวังมาด้วยค่ะแล้วก็เฉินหุยเองนะคะตัวละครที่คุณจางว่านอี้รับบทนี้ก็สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดนะคะแล้วก็ความปรารถนาปณิธานในหัวใจค่ะตัวละครนะคะซึ่งจะไม่ค่อยชอบเฉินหุยมาก่อนนะคะก็เปลี่ยนนะคะก็เปลี่ยนมาในช่วงท้ายเรื่องก็คือทุกคนเข้าใจในความเป็นเฉินหุยแล้วก็ความเป็น มืออาชีพของเฉินหุยมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างตัวละครติงมิ่งจางนี่ก็เป็นตัวละครที่สำคัญค่ะทีนี้นะคะฉากที่มันสำคัญในจุดที่ดอกเตอร์หวังนะคะคุณหมอหวังนั้นลาออกไปแล้วเนี่ยก็ก่อนที่จะไปเขาก็ได้บอกกับทางหลิวเจิ้นเหว่ยเอาไว้แล้วว่าคนที่เขานั้นเล็งเอาไว้แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆอ่ะก็คือเฉินหุยนี่แหละนะคะควรที่จะได้รับการเทรนมากยิ่งขึ้นแล้วก็คนนี้แหละมีแววสุดๆเลยที่จะเป็นผู้สืบทอดได้นะคะซึ่ง ตัวละครหลิวเจิ้นเหว่ยนั้นก็รับปากทันทีเลยนะคะก็ยอมรับในในการชี้แนะนะคะของคุณหมอหวังนั่นเองค่ะแล้วเฉินหุยนะคะหลังจากที่กลับเข้ามารับการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเฉินหุยนั้นก็เออคือกลับมาทำงานแล้วนะคะเขานั้นยุ่งมากเลยค่ะกลับมายุ่งมากไม่มีเวลากินไม่มีเวลาดื่มด้วยซ้ำนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเฉินหุยพระเอกของพวกเราก็ทำงานด้วยความกดดันที่มันน้อยลงมากเพราะว่าเขานั้นเข้าใจนะคะอาชีพที่เขาเป็นก็คือเขาเป็นเขาเป็นคุณหมอนั่นเองค่ะเขาต้องทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วที่ใดก็ตามคือในโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคุณหมอเฉินหุยอยู่นะคะ ทุกๆคนน่ะก็จะรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะนะคะความดีของเฉินหุยเนี่ยอยู่ในใจนะคะของเหล่าบรรดาเพื่อนร่วมงานเนาะโดยเฉพาะอย่างคุณหลิวเจิ้นเหว่ยนะคะที่อยู่ในเรื่องเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครที่ก็เห็นถึงความสามารถแล้วก็เห็นถึงจิตใจอันดีรวมทั้งได้รับแรงบันดาลใจเห็นแล้วอ่ะว่าเฉินหุยนั้นเป็นศัลยแพทย์ที่แท้จริงจริงๆนะคะพอเฉินหุยกลับมาปุ๊บนะคะตัวละครไปชินค่ะขอไปเที่ยวก่อนนะคะเพราะว่าก่อนที่เฉินหุยจะกลับมานั้นนะคะก็ไม่ได้พักเลยค่ะดังนั้นจึงต้องการเวลาไปผ่อนคลายจิตวิญญาณที่มันเหนื่อยล้าโคตรๆจากการทำงานในโรงพยาบาลนะคะแล้วในช่วงที่ไป holiday อะไรแบบนี้เธอก็ไม่ได้ที่จะลืมเรื่องราวของของการเป็นแพทย์นะก็ยัง ยังอ่านหนังสือบ้างแล้วก็มีการไปเข้าคอร์สโน่นนี่นะคะในช่วงของวันหยุดนะคะเรียกว่าได้รับการฝึกฝนที่ดีค่ะแล้วก็เติมพลังกลับมาเต็มที่เลยนะคะในละครยัง on air ไปจนถึงในตอนที่เธอนั้นกลับมานะคะไปชินกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลค่ะซึ่งพอกลับมาแล้วนะคะก็เออทุกคนก็แซวว่าโอ๊ยตายแล้วไปพักผ่อนมาเหรอเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยเนาะอ่อนลงสิบปีเลยนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆจบลง happy ending สุดๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ถ้าท่านใดชอบแนวแบบโอ้ยละครสาระสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ได้เห็นถึงการทำงานนะคะทั้งแง่การเป็นปฏิบัติการแล้วก็แง่ของการบริหารโรงพยาบาลเนี่ยก็สามารถติดตามเรื่องนี้กันได้นะคะ Fantastic Doctor ค่ะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ